คือปัญหาที่เราประสบมา10 กว่าปี คือปัญหาที่ว่านอนไม่หลับ หลับไม่ลึก หลับไม่สนิท แล้วก็หลับไม่ยาวนะคะ ชื่อพิมมาดานะคะ อายุ 45 ปีย่าง 46 นะคะ ปัญหาที่เราประสบนะคะ คือปัญหาที่ หลับไม่ลึก ตื่นบ่อย แล้วก็นอนน้อยนะคะ คือปัญหานี้ยาวนานมาตั้งแต่ที่เราคลอดลูกแล้วก็เราก็เลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ เราต้องตื่นมาชงนม ทุกชั่วโมงค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยชินพฤติกรรมแบบนั้นมา มันก็เป็นปัญหาเรื้อรังแม้กระทั่งตอนนี้ลูกโตแล้ว แต่เราก็ยังเป็นนิสัยนั้นอยู่ และเราก็ตื่นบ่อยคืนหนึ่งประมาณ 3-4 รอบนะคะ แล้วก็ตื่นมาเข้าห้องน้ำด้วย แล้วก็ตื่นมาเหมือนกับว่าไม่รู้เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่คือตื่นมาบ่อยมาก และนี่เราก็เลยคิดว่ามันเป็นเกี่ยวกับเราทานน้ำเยอะหรือเปล่า เราก็เลยลดทานน้ำนะคะ เราจะไม่ทานน้ำ ทีนี้ผลพวงคือผิวแห้ง หน้าแห้งคือ ผิวพรรณไม่สดใสเลยนะคะ คือผลพลอยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็สุขภาพโดยรวมแย่ลงหมดเลยค่ะ พี่สาวท่านหนึ่งนะคะ แนะนำให้ทาน RoyalOil ตัวนี้นะคะ เม็ดเดียวช่วยให้เราหลับลึกได้จริงๆค่ะ พอตื่นมารู้สึกว่าหลับลึก หลับรวดเดียว ตี 5:30นะคะ เราก็ดูนาฬิกามันใช่หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเราไม่เคยตื่นแบบนี้เลย แล้วไม่เคยหลับได้แบบนี้เลย ทีนี้พอกลางวันรู้สึกว่าไม่เพลีย ไม่เหนื่อย ต้องขอบคุณนะคะ RoyalOil ที่ช่วยให้ปัญหานี้ 10 ปีนะคะ 10 ปีที่เรานอนไม่หลับ หลับไม่ลึก หลับไม่สนิท บอกได้เลยนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ ให้ทาน RoyalOil ตอบโจทย์ปัญหานี้แล้วก็ช่วยได้จริงๆค่ะ